สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันพรุ่งนี้นะคะทุกท่านจะได้มาพบกับงานมหกรรมรถบ้านมือสองนะคะที่เอ๋การันตีวันที่ แปดถึงสิบ ธันวาคมนี้ วันนี้เดี๋ยวเอจะพาทุกท่านมาชมกันนะคะว่า รถที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยมีรถอะไรบ้างเข้ามาข้างในก่อนเลยค่ะนะคะ เข้ามาที่นี่นะคะสะดวกสบายนะคะ มีที่จอดรถนะคะ กว้างขวางนะคะ ทุกคนนะคะ มีร้านอาหารห้องแอร์ด้วยนะ ร้านครัวคุณเอ๋ค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะ แล้วก็บอกก่อนค่ะว่า วันนี้รถยังมาไม่ครบหรือที่มากันแล้วบางคันก็ยังอยู่ในส่วนของการตรวจสอบอยู่นะคะ ก็พาอัปเดตกันคร่าวๆค่ะมาเลยค่ะ อันนี้ถือว่าให้ดูนะ อันนี้เป็นซุปเปอร์คาร์นะคะ มีทั้งซุปเปอร์คาร์นะคะ แล้วก็ sport car รถตู้ เอ็ม พี วี ก็มี รถเก๋งก็มีนะคะ รถสปอร์ตก็มี รถ เอส ยู วี ก็มีราคาดีๆคุณภาพรถสูงมากเลยค่ะ เข้ามาชมก่อนค่ะ ถ้าฝั่งนี้นะคะ จะเป็นซุปเปอร์คาร์สวัสดีค่ะอ้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เดี๋ยวให้อ้นพาชมนะคะ รถมือสองคุณภาพนะคะ ที่บอกเลยนะคะว่ารถเนี่ยมาจากโครงการวินวินวินหนึ่งละนะคะสองมาจากรถบ้านจากผู้ใช้งานจริงนะคะ แล้วก็สามนะคะมาจากรถที่ลูกค้า turn กลับมา turn มาให้เรานะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็คือเหมือนกับว่าลูกค้าที่ใช้รถของเราไป อยากถึงเวลาเนี่ยเขาก็อยากจะขายก็เอามาขายให้เราหรือแม้กระทั่งเอามาฝากขายนะคะ ทุกคนก็ต้องบอกก่อนค่ะว่ารถของเราทุกคัน รถสวยจากผู้ใช้งานจริง ตรวจสอบได้ไม่มีกลับใหม่ ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะ มีรอยขีดข่วนเนี่ยอาจจะมีบ้างนะคะ
ที่สำคัญ
รถ สวยสภาพดี ชื่อเอ๋การันตีค่ะ เอาละค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นซุปเปอร์คาร์สี่คันนะคะสำหรับมือสองอ๋อซุปเปอร์คาร์สาม
ใช่ครับ
sport car หนึ่ง
ครับผม
อ่ะอ้นอ่ะซุปเปอร์คาร์มีอะไรบ้าง
โอ้คัดมาแหละ item ทั้งนั้นเลยพี่เอ๋คันแรกกับ
ค่ะ
Ferrari เอฟ แปด นะครับ คันนี้แบบสภาพน้องๆป้ายแดง แล้วก็ที่รู้กันแล้วว่าเลิกผลิตแล้วกลายเป็นรถสะสมนะครับคันนี้ใครสนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาดู
อ่า ค่ะนะคะ ใช
นะค่รับ
ค่ะแล้วก็ซุปเปอร์คาร์อีกมา
ถัดมา
นี่อันเนี้ย
ตัวแรงตัวแรงเลยพี่
ตัวแรงนะ มีแต่คนแบบร้องแบบอูโอยโอยนะคะ
ก๊อตอะไรนะก๊อตอะไรนะ
ก็ซิล่าจ้า
และก็มันเป็นที่สุดของ Godzilla บอกก่อนรุ่นนี้เป็นรุ่น Nismo Special Edition ผลิตแค่ สามร้อย คันในโลกและ ใช้เวลาแค่ สาม เดือนนะพี่เอ๋รุ่นนี้ขายเกลี้ยงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นอยู่ในไทยบอกได้เลยจำนวนน้อยมากๆ
มือสองหายากมากใครสนใจนะคะเจ้า Godzilla นะคะ
ครับ
จี ที อาร์ นะคะ
เป็นรุ่น Nismo
Nismo
Special Edition นะครับ
ค่ะนะคะ
แล้วก็คันนี้ได้เงื่อนไขเหมือนรถป้ายแดงเลยนะพี่เอ๋
อ่า
อ่า demo car เลย
อ่า สนใจนะคะ ทักมานะคะ แล้วก็จะเป็น บี เอ็ม ไอ แปด นะคะ Roadster นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรถสะสมไปแล้วด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ เปิดประทุนค่ะนะคะ อันนี้ปีอะไรจำได้ไหม
คันนี้คันนี้น่าจะอยู่เอ่อสตาร์ทออกจากศูนย์
ราคา
บี เอ็ม เนี่ย สองพันสิบเก้า ครับพี่เอ๋ก็คือสตาร์ท warranty สองพันสิบเก้า รถ
ราคาเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะ วันนี้ราคาบางคันอาจจะยังไม่ออก เพราะว่า
ใช่
รถบางทีเพิ่งมาแล้วก็ยังคุยกับลูกค้าอยู่นะคะ แต่ว่าก็คือเดี๋ยวราคาออกแน่นอนค่ะ วันพรุ่งนี้วันนี้คือมันยังยุ่งๆกันอยู่นะก็เลยอัปเดตกันให้ดูก่อนค่ะว่ามีรถอะไรบ้างนะและอันนี้ก็จะเป็นซุปเปอร์คาร์อีกเช่นกัน
ใช่ครับ ครับผม นะฮะ
อันนี้
คันนี้
อันนี้เขาเรียกว่า sport car เนาะ บี เอ็ม เนี่ยเนาะ
ใช่ใช่คันนั้นแรงม้ายังไม่ถึง
อ่าฮะ
สี่ร้อยม้านะครับ
อ่า
ส่วนคันนี้คือถือว่าเป็นที่สุดของ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะพี่เอ๋
ค่ะ
สุดในลายและก็เป็นรุ่นที่เอารถสนามมา set up ให้วิ่งบนท้องถนนได้ นั่นก็คือเจ้า
ค่ะ
จี ที สาม อาร์ เอส ครับ เป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับ ซึ่งในไทยเนี่ยบอกเลยว่าหาน้อยมากและที่สำคัญตัวนี้เป็น เอ็น เอ นะพี่
อ๋อค่ะ
เอ็น เอ เนี่ยนะปัจจุบันเนี่ย
แรงเลย
โอ้โหไม่ว่าจะเสียงอะไรทุกอย่างคือแบบเร้าใจมากและที่สำคัญวิ่งมาแค่หมื่นนิดๆนะครับ
ค่ะ อ๋อหมื่นนิดๆนะคะที่นี้นะคะรถของเราสวยจริงนะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะทุกท่านนะคะว่าหลายคนบอกว่าถ้าจะเอารถมาฝากตอนนี้ทันไหมเดี๋ยวระหว่างที่คุยพาไปดูตรงนู้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ฝั่งนี้จะเป็นรถซุปเปอร์คาร์กับ sport car มือสองจะมีอยู่สี่คันนะคะนอกนั้นเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ
ใช่
ค่ะมาที่เรานะคะครบเลยนะคะบอกว่าเสมือนมินิมอเตอร์โชว์เลยบางทีมินิมอเตอร์โชว์ยังไม่ได้รถยี่ห้อหลากหลายรุ่นแบบนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอลังการเลยครับผม
ใช่คือมีคนบอกว่าเอามาฝากขายวันนี้ทันไหมงานเราเริ่มวันพรุ่งนี้นะคะแปดถึงสิบนะคะฝากขายวันนี้ขอเป็นขอรับเข้าแค่เอาผ่านแล้วกัน
เนาะ
เอาผ่านกับเวลไฟเพราะว่า
ใช่
รถอื่นๆนะมันเยอะแล้วนะคะเยอะแล้วจริงๆนะคะก็รอบนี้ในงานเรารถก็ประมาณสี่สิบกว่าคัน
ใช่ครับ รวมๆครับรวมๆสี่สิบคันแล้วก็
พรุ่งนี้มีเข้ามาอีกประมาณห้าคัน
ใช่ครับ
นะคะคือจริงๆมีเข้ามาแล้วแต่ว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้แล้วลูกค้าก็ยังนั่งรอเรื่องราคาอยู่นะคะ
ครับ
กำลังให้ล้างให้ตรวจสอบอยู่นะคะอันนี้ให้ให้ชิมให้ชมแบบชิมแบบเบาๆใครมีเอาผ่านจะฝากขายหรือว่าถ้าคิดว่ามีรถสวยอยู่แล้วนะคะขอเกรดพรีเมียมนะคะก็ลองทักกันเข้ามานะคะถ้าจะฝากขายเอาเข้างาน
มาเลย ได้ครับ
บอกเลยใครติดตามเออยู่จะรู้เลยนะคะว่ารถมือสองของเอเนี่ยซื้อง่ายขายไวด้วยเอการันตีและเอกับทีมงานตรวจสอบกันแล้วนะคะทำให้บอกเลยว่ารถไปไวและสังเกตดีๆอันนี้ให้ข้อคิดสำหรับคนที่ต้องการซื้อรถมือสอง
ครับ
ทำไมหลายคนถาม เฮ้ย รถมือสองเนี่ยระหว่างนี้อะหยุดดูสาวๆเด็กๆหน่อย
ทางนี้เลยครับ
เขาบอกว่า ทำไมรถมือสอง ปีเดียวกัน รุ่นเดียวกันแต่ราคาไม่เท่ากัน คุณดูได้เลยนะคะ เหตุผลง่ายๆนะคะรถถ้ารถสวย ราคาจะโดดสูงกว่าปกติ แต่ถ้ารถมีอุบัติเหตุหรือ มีแผลอะแผลอะไรก็ตามเราไม่รู้นะคะเขาก็ลดทอนลงไปนะคะ
ใช่
เพราะว่ารถยิ่งถ้าเกิดอุบัติเหตุเยอะนะคะ ตั้งราคาสูงก็ไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้วครับ
อ่านะคะ ง่ายๆ หลักง่าย ๆนะคะ ของที่แบบว่าคืออ่าดูง่ายๆแล้วกัน เอางี้ดีกว่าแต่เอ๋รถเราอ่ะคัดเกรดจริงๆ แล้วก็เป็นโครงการที่แบบว่าช่วยลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ครับ
คือเราทำแบบตรงไปตรงมา มีทั้งที่แบบเราซื้อมาแล้ว แล้วก็มีทั้งที่ลูกค้ามาฝากขาย
ครับผม ใช่ครับ
นะคะ เอาละค่ะคันแรกเอามาอ้นขึ้นไปตรวจสอบข้างบนหน่อย อ่า คุณอะไรคะ
อันนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กับคันนี้เลยค่ะ Mini Clubman นะคะ Cooper S รถปี สองพันสิบห้า ค่ะ ไมล์เพียง สี่หมื่นสองพัน นิดๆนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น ค่ะ
ค่ะนะคะ รถของเรานะคะมือสองนะคะ เครดิตดีฟรีเงินดาวน์นะคะ ทุกคนนะคะ
สวัสดีครับเซลลนนท์นะครับผม
อันเอ้ยอัน
คันนี้จะเป็น Mini Countryman นะครับ Cooper เอส ดี เป็นเครื่องดีเซลนะครับ แล้วก็เป็นรหัส อาร์ หกสิบ ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม
ค่ะสนใจทักมานะคะ รถสวยสภาพดี ชื่อเอ๋การันตีนะจ๊ะนะจ๊ะ อาราคาต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คันนี้นะคะเป็น Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย นะคะ ปี สิบเก้า ค่ะ วิ่งเพียง สองหมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะคะ ขายในราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
ค่ะสนใจทักมาเห็นมาว่ามีให้เลือกหลากหลายนะคะ ทั้งซุปเปอร์คาร์นะ แล้วก็รถสปอร์ตนะคะ รถซีดานนะคะ รถ เอส ยู วี นะคะค่ะ
ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Cayenne Coupe ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้รถออกที่ เอ อี วาย นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยบอกเลยว่ารอคุณเอ๋ประกาศค่ะ จุกจุก
เพิ่งเข้ามาวันนี้
ใช่
นะคะ ราคาเพิ่งรถเพิ่งเข้ามาวันนี้เองปีอะไรนะ
ปียี่สิบสองค่ะ
ปียี่สิบสองด้วยนะคะ
ไม่สามหมื่น
โอ้ เจ๋งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ อ่าต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับ คันนี้จะเป็น Alphard เอส ซี นะครับ รุ่นยอดนิยมเลยเป็นตัวท็อปนะครับ คันนี้ปี หนึ่งห้า สีขาวนะครับ ภายในสีดำวิ่งแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลแค่นั้นครับผม
เออคันนี้เพิ่งเข้ามานะ
คันนี้เพิ่งเข้าเลยสดๆร้อนๆเลยครับพี่
อ่าเพิ่งเข้ามานะคะ ราคายังไม่ได้คำนวณนะคะ
ยังไม่
ก็คาดว่าประมาณล้านปลายๆเนาะสนใจยังไงทักมานะคะ ทุกคนนะคะ รถสวยจริงๆนะคะ
ครับ
ค่ะ ต่อเลยค่ะ
ค่ะ Vellfire นะคะ X Hybrid อี โฟร์ นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ไมล์สองหมื่นเก้าพัน นิดๆนะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น ค่ะ
ค่ะ อันนี้บอกก่อนนะคะทุกคนนะคะว่างานเราเนี่ยมีตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบ แต่ว่าใครมาก่อนก็คือได้ก่อนนะคะ สามารถจองแต่ถ้าสมมติว่าไม่สะดวกมาเลยในวันที่ แปด ถึง สิบ สามารถที่จะโอนเงินมาวางมัดจำไว้ก่อนได้นะคะ ปิดการขายและนัดมาชมรถหากรถไม่สวยจริงก็คืนเงินจอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน แต่บอกก่อน ให้เสียงไปก่อน รถสวยสภาพดีไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ ใครจองไวได้ไปก่อนค่ะนะคะ จะปีใหม่แล้วนะคะ หลายคนก็กำลังมองหารถที่จะไปท่องเที่ยว หรือมองหาของรถที่อยากจะซื้อให้เป็นของขวัญกับตัวเองที่แบบเหน็ดเหนื่อยมาตลอดนะคะ ก็ทักกันเข้ามานะคะ วันนี้เราเป็นโครงการนะคะ ถือว่า ช่วยทั้งลูกค้าที่มาฝากขายรถ ช่วยทั้งลูกค้าที่มาซื้อรถได้รถแบบไม่โดนย้อมแมวนะคะ แล้วก็บริษัทเราก็ได้กำไรนิดๆหน่อยๆนั่นก็คือ win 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 อีกแล้วค่ะ
ครับคันนี้ Alphard เอส ซี นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ มาพร้อมชุดแต่ง Modellista เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นหกพัน ราคา สามล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับผม
คันนี้รถเนี่ยต้องพูดเลยว่าออกจาก เอ อี วาย ตรวจสอบประวัติได้ชัดเจนนะคะสำหรับคันนี้นะคะทุกคนนะคะเอาละค่ะโอ้โหหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยเนาะ
อ่า
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Majesty สองพันแปดร้อย ซีซี ตัวนี้เป็นดีเซลนะคะ ปี สิบเก้า ค่ะ วิ่ง แปดหมื่นสามพัน กว่ากิโลนะคะ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
ค่ะสนใจทักมาค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมข้างบนต่อค่ะแต่ก่อนชมนะคะ มีพานาเมล่ามานะคะ อันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อก่อนไลฟ์นะคะ แป๊บเดียวนะคะ ค่ะแต่อันนี้ลูกค้าติดต่อมาหลายวันแล้วเราเพิ่งขับรถมาให้นะ เอาละค่ะ มาต่อเลย
ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Panamera ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์แปดหมื่นค่ะ จริงๆแล้วอ่ะตัวรถเป็นสีดำนะคะ แต่คันนี้ลูกค้า wrap มาเป็นสีแดงค่ะ
แต่ถ้าอยากจะได้สีดำเราก็ลอกกลับให้ได้นะคะทุกคนนะคะ ค่ะเอาละค่ะขึ้นไปข้างบนต่อเลยค่ะ นะคะแน่นๆจุกๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเต็มนะคะพรุ่งนี้จะเต็มกว่านี้นะคะ เพราะว่ามีพรุ่งนี้น่าจะมีเข้ามาอีกประมาณ ห้าหกคันน่ะอ่ะ มาค่ะ อ่ะยืนข้างนี้ค่ะช่างกล้องจะได้ไปมุมโน้น
ครับผม
ได้เห็นมิติรถ
คันนี้ คันนี้จะเป็น Cayman นะครับ เก้าแปดเจ็ดจุดสอง นะครับ ปี ศูนย์เก้า วิ่งแค่ หกหมื่น กิโลนะครับ ราคา สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทครับผม
ค่ะต่อค่ะ
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Carrera จี ที เอส นะคะ เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง นะคะอ่าไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนิดๆนะคะ ราคา สิบสองล้านห้าแสนเก้าหมื่น ค่ะ
ค่ะ แน่นๆ จุกๆกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็คือเออบอกก่อนเนี่ยให้ดูตรงนู้นนิดนึงนะคะ ใครที่บอกว่าไม่อยากจะขับรถมานะคะ กลัวรถติดนะคะ ก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้ามาได้นะคะ รถไฟฟ้าแล้วก็มาลงที่สถานรถไฟฟ้าสายสีชมพู ลงที่สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะคะ นี่คือสถานีลงมาก็เจอ เอ อี วาย เลยค่ะนะคะค่ะ
ครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็น Porsche เก้าเก้าหนึ่ง นะครับ Carrera S นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์เพียงแค่ หมื่นสามพัน เท่านั้นเองราคา สิบล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ครับผม
ค่ะสำหรับ Taycan คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าล้วนนะคะตัวนี้วิ่งเพียง สามหมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะคะ ราคา เจ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่น ค่ะ
ค่ะนะคะในเรื่องของการฝากขายเมื่อกี้เอกพูดไปแล้วนะว่าหลายคนถามบอกว่าจะเอามาฝากขายตอนนี้ทันไหมงานวันพรุ่งนี้นะคะงานเริ่มพรุ่งนี้ถึงวันอาทิตย์ที่สิบธันวาคมนะคะคือตอนนี้ถ้าพวกรถทั่วไปเนี่ยเราคงไม่รับแล้วนะคะเพราะว่ามันเยอะจริงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพวก Alphard Vellfire รับประกันว่าราคาสูงแน่นอนนะคะทักเราเข้ามาได้นะคะแต่แม้กระทั่งว่าติดไฟแนนซ์อยู่นะคะค้างไฟแนนซ์อยู่ก็มาฝากขายได้นะคะแต่ว่าถ้าคุณคิดว่ารถคุณมีเสน่ห์ที่ไม่ใช่ Alphard ไม่ไม่ใช่ Vellfire ก็ลองสอบถามมาดูได้ค่ะก็งานเหลืออยู่แปดถึงสิบ สามวันค่ะทุกคนมาชมต่อค่ะ
ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Panamera นะคะ โฟร์ เอส ค่ะ คันนี้รถออก A เอ เอส ด้วยนะคะ ราคา เจ็ดล้านสองแสนเก้า ค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้านะคะเครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้ แล้วก็warranty ค่ะ คุ้มครองให้ถึง สองพันยี่สิบหก เลยค่ะ
เขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษห้าร้อยหกสิบแรงม้ามีในไทยไม่ถึงห้าคันนะคะสนใจทักมาเดี๋ยวสนใจคันไหนวันนี้เราไลฟ์กันแบบกระชับนะเพราะรถมันเยอะเดี๋ยวจะให้ฝ่ายขายทักมาแล้วเดี๋ยวให้ฝ่ายขายส่งข้อมูลส่งรูปเพิ่มเติมเข้าไปให้นะคะบางคันอาจจะยังราคาไม่ออกราคาออกค่ำๆแต่คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะอ่ะค่ะไปต่อค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ คันนี้เป็น Ford Mustang นะครับ สองจุดสาม High Performance นะครับ คันนี้ปี สองสิบเอ็ด นะครับ วิ่งแค่ หมื่นสามพัน กิโล เป็นตัวรถเป็นสีส้มนะครับ ภายในสีดำนะครับ มีเบาะ Recaro ให้ด้วย คันนี้สามารถเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้นะครับ ดาวแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับ
ม้าป่าพลังโหดใส่ม้าป่าโหดก็มานะคะก็มีด้วยนะคะทุกคนนะคะอ๋อรอบนี้ Cayenne เรามาเยอะเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็น เอส ยู วี เอส ยู วี รอบนี้ก็จะมี Cayenne นะคะอ่ะต่อเลยค่ะคุณอัน
ค่ะ คันนี้จะเป็น Cayenne E Coupe นะคะ เป็นตัว Lightweight นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ไมล์วิ่งมาเพียง สามห หมื่นสี่พัน กิโลนิดๆนะคะ ราคาอยู่ที่ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
ค่ะ Lightweight เนี่ยมีไม่กี่คันในประเทศไทยนะคะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นพิเศษก็คือรุ่นน้ำหนักเบานะคะทุกคน
ครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็น Cayenne E Coupe เหมือนกันนะครับแต่เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเครยอนข้างในเป็นเบาะแดงด้วยนะครับเลขไมล์ หกหมื่นสามพัน นะครับราคาเพียงแค่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น เท่านั้นครับผม
ค่ะ ไปต่อเลยค่ะ อันนี้ก็สาย เอส ยู วี นะ อ๋อ เดี๋ยวก็บอกก่อนค่ะ สาย เอส ยู วี พรุ่งนี้มีเข้ามาคันหนึ่งนะคะ Mustang Mach-E นะคะ รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถของ เอ เองนะ สีแดงนะคะ พรุ่งนี้มีเข้ามาเพิ่มอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับ Mustang Mach-E เอส ยู วี Extended Range ค่ะ พรุ่งนี้จะมีเข้ามารถ เอ เอง ใครสนใจให้ไวนะอ่ะ
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Harrier สองจุดห้า จี ค่ะ ราคาออขอโทษค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวนี้วิ่ง หกหมื่นสี่พัน กิโลนิดๆนะคะ ราคาเพียง สองล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ค่ะ ไปต่อเลยค่ะ รถน่ารักที่เหมาะกับคนน่ารักอีกแล
ค่ะคันนี้ ใช่ค่ะ
้ ว
<laughs> ตามหาคนน่ารักด้วยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น
<laughs>
Beetle นะคะ ปีเอ่อสองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ราคาสองล้านเก้าหมื่นบาทนะคะ ไมล์วิ่งไป สามหมื่นแปดพัน ค่ะ คันนี้เป็นสะสมมากๆ ถ้าลูกค้าสนใจทักกันเข้ามาได้ มีไม่กี่คันในไทยนะคะ
ก็ตอนนี้จะปีใหม่แล้วเนาะหลายคนก็มองหารถที่จะไปท่องเที่ยว หลายคนก็อยากจะมีอยากจะซื้อรถเพื่ออยากจะหาของขวัญชิ้นโตให้กับคนที่ท่านรัก บอกก่อนค่ะว่าอ่าถ้าสมมุติว่า มีเพียงพอซื้อรถค่ะไปเซอร์ไพรส์กันนะคะ วันนี้ถือว่ามือสองคุณภาพด้วยราคาไม่แพงนะคะ แล้วรถบางคันเนี่ยคือเลิกผลิตแล้วนะคะ เป็นรถสะสมนะคะ เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ให้ค่ะ
คันนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับ เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี ไนน์ Speed นะครับ ปี สิบหก วิ่งแค่ หนึ่งแสน กิโลแค่นั้นครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับ
เขาบอกว่า ถ้ามาที่เนี่ยจะมีพริตตี้ไหม มาที่นี่ไม่มีพริตตี้ค่ะ
นี่ครับ
แต่จะมีคุณเอ๋นี่แหละค่ะที่ยืนถ่ายรูปด้วย <laughs> จิ๊บเป็นไร <laughs> เป็นไร
คันนี้นะคะ บี เอ็ม ดับเบิลยู หกสี่ศูนย์ ไอ Cabriolet นะคะ รถปี สองพันสิบสอง นะคะ จดปี สองพันสิบสาม เป็นรถน่าสะสมอีกหนึ่งคันนะคะ ไมล์น้อยมากค่ะ เพียง สี่พัน สี่หมื่นห้าพัน กิโลนิดๆนะคะ ราคาสุดพิเศษค่ะ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น ค่ะ
ค่ะ ต่อเลยค่ะ
และสำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Mercedes-Benz นะครับ เอส ห้าร้อย อี นะครับปี สองพันสิบหก นะฮะ
ทุกคนไปยืนอยู่ข้างหน้ารวมกันตรงนี้
เลขไมล์เพียงแค่เก้าหมื่น นะครับราคาพิเศษมากๆเลย หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น
ยืนรวมตรงนี้
บาทเท่านั้นครับผม
ค่ะเอาละค่ะ อ่า ไปไหนคะ ยืนตรงนี้เลยนะคะเอาละค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 หรือ add ไลน์ค่ะ แอท เอ ว าย Auto นะคะ ก็ งานเรานะอย่าลืม แปดถึงสิบ นี้นะคะธันวาคมนะคะพบกับรถสวยๆคุณภาพกับงานมหกรรมรถบ้านมือสองที่เอ๋การันตีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับไหมคะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านนะคะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าไลฟ์ยาวแล้วอ่ะมีอะไรฝากไหม
มีฝากอีกนิดนึงสมมติว่ามาที่โชว์รูมหนึ่งแล้วดูรถมือสองแล้วนะครับแล้วก็สนใจอยากดู Alphard ด้วยเนี่ยด้านท้ายเนี่ยโอ้จะมีรถ Alphard ทั้ง สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจอดไว้ให้ให้ดูเลยคือเดินลงปุ๊บเจอเลยนะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ เอาละค่ะสนใจยังไงทักมาค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ย สวัสดีค่ะ ที่นี่มาแบบว่าเลือกได้เลยบางคนบอกจะดูมือหนึ่งดีหรือว่าดูมือสองดี
ครบหมดเลย
อ่ามาแล้วก็รับรองตัดสินใจได้ง่ายเลยค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับนะฮะ
ค่ะ
เดินทางสะดวกสบายนะครับ รถไฟฟ้าฟรีด้วยนะ
อ๋อรถไฟฟ้าฟรีอยู่
รถไฟฟ้าฟรีอยู่นะ